เกิดขึ้นที่ทองหล่อนะท้องที่สน.ทองหล่อครับตำรวจเขาตั้งด่านตรวจอาชญากรรมและยาเสพติดนะครับก็นำโดยร้อยตำรวจเอกฉัตรพงศ์ภัทรสันติภูมิรองสปสน.ทองหล่อตั้งด่านกันแถวหน้าอุทยานเบญจสิริ
ครับ ครับผม
นะครับสุขุมวิทอ่ะ
อ่า
นั่นของใครนะ ของเอชูวิทย์ป่ะ
อืมไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ป่ะไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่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 
ไม่ใช่แล้วขออภัย
เป็น
ไม่ใช่
นะฮะก็ปรากฏว่าพบรถหรูมาเลยนะพี่โก้ฮะรถเบนซ์นะ
สวนสัตว์ ครับผม ครับผมเป็นรถเบนซ์ CLS 350 สีขาวทะเบียนสศลานหนู2244กรุงเทพมหานคร
ครับ ครับ
ระหว่างตรวจนะ ในรถเบนซ์ก็พบ เป็นชายสองหญิงหนึ่งอยู่ภายในรถ
ครับ
ก็เลยขออนุญาตตรวจค้นภายในรถ
อืม
ระหว่างตรวจค้นสามคนนั้นดันเหมือนแสดงท่าทีพิรุธมีลุกลี้ลุกลนอะไรเหมือนจะพยายามจะซุกซ่อนอะไรบางอย่าง
อ๋อ
ร้อยตำรวจเอกฉัตรพงศ์ก็ เลยเชิญทั้งสามคนลงมาจากรถ
ครับ
ครับเบื้องต้นก็ทราบชื่อเนี่ย สามคนนะครับนายพรพัฒน์พีรบูลอายุ39ปีนายเวโรจน์ยงวัฒนานันท์อายุ38ปี แล้วก็นางสาวบุษยาตั้ง ภากรหรือเบล
ครับ
อายุ30ปี
นี่คุณนามสกุลนะตั้งภากร
ครับผมสรุปนางสาวบุษยานี่ก็คือเป็นอดีตผู้สมัครสสเพื่อไทยจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็เป็นลูกสาวของพันตำรวจโทบรรยินตั้งภากร อดีตรมช.พาณิชย์
โอ้โหนี่
ถ้าเรายังจำกันได้ว่า น้องเบลเนี่ย
อืม
คุณเบลเนี่ยเราเห็นที่ ไปเยี่ยม
ลูกสาวของคุณบรรยินนะเนี่ย
ครับผมเนี่ยที่ไปเยี่ยมพันตำรวจโทบรรยิน
อืม
ใช่ใช่ใช่ที่กองปราบแล้วก็ให้สัมภาษณ์นะ
ที่กองปราบเมื่อสัก
อืม
สองอาทิตย์ก่อน
ให้สัมภาษณ์
แต่คราวนี้มาเป็นข่าวเสียเอง พอเจ้าหน้าที่ตรวจค้นพอเห็นท่าทีมีพิรุธเอ้า ไปตรวจปัสสาวะซะหน่อย
ครับ
เบื้องต้นเพราะว่าเป็นปัสสาวะสีม่วงทั้งหมด3คนเลย แล้วก็ตรวจค้น นายพรพัฒน์เนี่ยก็ยังพบยาเป็นยาอีลิมินไฟ
อืม
2 เม็ด
ก็เป็นยาเสพติด
อืม ครับ
ก็เป็นยาเสพติดชนิดหนึ่งอยู่ในกระเป๋า
อ่า
นี่ฮะ
ก็เลย เอาคุมไปนี่เลยครับไปที่โรงพยาบาลคลองตัน
โรงพยาบาลคลองตัน
อืม
นะครับเนี่ยไปตรวจฉี่ตรวจปัสสาวะ
ก็ว่าเห็น ผลปรากฏว่าทั้ง3คนที่ฉี่ม่วงเนี่ยเสพยาอีมา
ครับ
ผลตรวจเพราะว่ามีสารเสพติดก็คือยาอีอยู่ในปัสสาวะ
ทีนี้ก็เค้นสอบถามกัน
ก็เบื้องต้นก็คิ้วไปสน.ทองหล่อก็แจ้งข้อหาเลยครับ
สอบถามครับบอกว่าเอาไปทำอะไรกันมาก็บอกว่าเพิ่ง2 วันก่อนเพิ่งไปเสพยาอีกันที่งานปาร์ตี้ย่านคลอง6 ปทุมธานีฮะก็เลย2
ครับ ครับ
วันก็ยังอยู่ไงสารมันยังอยู่ไงตรวจก็ยังเจออยู่จริงเปล่าก็ไม่รู้
สารยังอยู่ครับ
อืม
ก็ทั้ง3คนเลยครับ ก็หลังจับกุมได้ก็ส่งตัวไปที่สถาน ส่งไป ขึ้นศาลเลยครับ
ครับ
ขึ้นศาลแขวงพระนครใต้เพื่อยื่นคำร้องขอให้ศาลมีคำสั่งส่งตัวผู้ต้องหาไปควบคุมเพื่อตรวจพิสูจน์
ครับ
คุณน้องเบลเนี่ยถูกส่งไปที่สถานกักขังกลางจังหวัดปทุมธานี
ครับผม
อืม
แล้วก็หลังจากถูกส่งไปตรวจพิสูจน์ก็ทาง ญาติก็มายื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราว แล้วก็ประกันตัวออกไป
อืม
ครับผม
อ้าวลูกชายก็ถูกจับอยู่นะ
พ่อคุณพ่อ
คุณพ่อถูกจับอยู่ ครับผม